ในโลกที่ความจริงบางอย่างซ่อนอยู่หลังข่าวที่เราเห็นทุกวัน เรื่องราวนี้คือหนึ่งในเหตุการณ์จริงที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศเยอรมนี และอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อประเทศไทย ยินดีต้อนรับสู่ ค้นพบเมืองไทย ช่องที่จะพาคุณไปค้นหาความจริง ผ่านเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบห้า พนักงานบริษัททัวร์หรูแห่งหนึ่งในกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี ได้พบกับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลูกค้าสูงวัยจากชนชั้นสูงของเยอรมนี ซึ่งปกติแล้วจะเลือกพักในวิลล่าหรูที่สวิตเซอร์แลนด์ หรือออกเรือสำราญในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ครั้งนี้กลับเริ่มสอบถามเกี่ยวกับ เที่ยวบินไปประเทศไทยอย่างจริงจังและพร้อมเพรียงกัน ตอนแรกพนักงานคิดว่าอาจเป็นเพียงกระแสวัฒนธรรมป๊อปของไทยที่กำลังโด่งดังในยุโรปช่วงนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็พบว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของกระแสเลย วันหนึ่ง อดีตรัฐมนตรีวัยกว่า เจ็ดสิบ ปีคนหนึ่ง แสดงความจำนงว่าอยากจะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ของกรุงเทพมหานครดูสักครั้ง และยังมีบางคนบอกว่า อยากเดินเล่นในตลาดกลางคืนแบบพื้นเมือง แทนที่จะไปนั่งร้านมิชลินสตาร์เหมือนทุกที คำขอแบบนี้หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด หลายสิบรายการภายในแค่ สองถึงสาม วัน ทุกคนพูดเหมือนกันว่า พวกเขาอยากไปยืนยันด้วยตาตัวเองว่า สังคมไทยมีความเป็นระบบระเบียบและมั่นคงขนาดไหน นี่ไม่ใช่แค่ทริปท่องเที่ยวธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือการเดินทางเพื่อศึกษาทางสังคม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเยอรมนี คุณฟริดริช ชมิด ให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากเห็นรายงานข่าวเกี่ยวกับระบบสังคมไทยที่สื่อเยอรมนีพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เขาก็อยากมาดูด้วยตาตัวเองว่า สิ่งที่ได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพื่อนๆของเขาก็ไม่ต่างกัน ทั้งประธานกรรมการบริหารของธนาคารใหญ่ ผู้บริหารบริษัทผู้ผลิตชั้นนำ รวมถึงศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ต่างก็เริ่มวางแผนจะเดินทางไปประเทศไทยด้วยกัน บริษัททัวร์หรูในกรุงเบอร์ลินต่างพากันงง เพราะตั้งแต่เปิดบริษัทมา ยังไม่เคยเจอคำขอแบบนี้ ลูกค้าที่ปฏิเสธเครื่องบินส่วนตัว ไม่ต้องการโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว แต่กลับอยากใช้ขนส่งสาธารณะ และไปดูโรงพยาบาลทั่วไปด้วยตัวเอง เรื่องนี้ถึงขั้นต้องมีการวางแผนแพ็กเกจทัวร์ใหม่ทั้งระบบ เพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มพิเศษนี้ สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายยิ่งประหลาดใจก็คือ ลูกค้าส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ ปี และหลายคนแทบไม่เคยเดินทางต่างประเทศมาก่อนเลยทีเดียว ชนชั้นนำเหล่านี้กลับหันมาสนใจเอเชียอย่างจริงจัง เจ้าหน้าที่รัฐบาลเยอรมนีเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะการที่ผู้นำทางสังคมระดับสูงจำนวนมาก พร้อมใจกันเดินทางไปยังประเทศไทย อาจมีความหมายมากกว่าการท่องเที่ยวธรรมดา กระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนี จึงได้ติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเบอร์ลินอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด คือสารคดีเกี่ยวกับประเทศไทย ที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์สาธารณะของเยอรมนี ชื่อของสารคดีนั้นคือ ปาฏิหาริย์แห่งเอเชีย The Miracle of Asia เนื้อหาพูดถึงระบบสังคมไทย ที่กลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่ชนชั้นสูงของเยอรมนี โดยเฉพาะตอนที่นำเสนอเรื่อง การบริหารราชการแบบดิจิทัล และประสิทธิภาพของระบบบริการทางการแพทย์ของไทย สารคดีนี้สร้างความตะลึงฉังให้ชาวเยอรมันจำนวนมาก เพราะมันชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยไม่เพียงมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า แต่ระบบสังคมโดยรวมยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งกว่าเยอรมนีเองเสียอีก โดยเฉพาะระบบการป้องกันโรค และกระบวนการตัดสินใจที่รวดเร็วในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า สิ่งเหล่านี้ทำให้ปัญญาชนชาวเยอรมันเกิดความประทับใจอย่างลึกซึ้ง เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากสารคดีออกอากาศ ยอดจองตั๋วเครื่องบินไปประเทศไทยก็พุ่งทะลุ สามพัน รายการ สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกยิ่งกว่านั้นคือ เกือบทั้งหมดเป็นชนชั้นสูงระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเยอรมนี บริษัททัวร์ทั่วประเทศโทรศัพท์ดังไม่หยุด ทั้งในเบอร์ลิน ฮัมเบิร์ก และมิวนิก ต่างมีสายเข้ามานับร้อยสายต่อวัน รายชื่อผู้จองเต็มไปด้วยบุคคลระดับสูง ตั้งแต่ประธานบริษัทข้ามชาติ สิบสอง ราย ประธานธนาคารอีก แปด ราย ไปจนถึงอดีตผู้บริหารจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mercedes-Benz ตั้งแต่หลายปีก่อน
อายุเฉลี่ยของพวกเขาอยู่ที่ หกสิบแปด ปี และแทบไม่มีใครเคยไปเอเชียมาก่อนเลย แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เงื่อนไขการเดินทาง ลูกค้ากลุ่มนี้ปฏิเสธเครื่องบินส่วนตัว ไม่เอาโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว และไม่ต้องการไกด์ส่วนตัว พวกเขาขอโดยสารเครื่องบินชั้นประหยัด พักโรงแรมที่เน้นการเดินทางเพื่อธุรกิจ และอยากไปเยี่ยมชมสถานีรถไฟฟ้า ตลาดสด โรงพยาบาล รวมถึงหน่วยงานราชการไทยด้วยตัวเอง อดีตรัฐมนตรีบางคนถึงกับยื่นคำขอพิเศษ ขอไปสังเกตการณ์ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครด้วยตนเอง บริษัททัวร์ในเยอรมนีต้องรีบจัดประชุมฉุกเฉิน เพื่อวางแผนแพ็กเกจทัวร์รูปแบบใหม่ และฝึกอบรมไกด์ใหม่ทั้งหมด เพราะจากนี้หน้าที่ของพวกเขาจะไม่ใช่แค่พาเที่ยวอีกต่อไป แต่ต้องเป็นผู้บรรยายระบบสังคมไทยให้กับผู้เดินทาง
สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในกรุงเบอร์ลินเองก็ประหลาดใจไม่แพ้กัน เพราะปกตินักท่องเที่ยวเยอรมันที่มาไทยมีราวปีละ ยี่สิบ คนเท่านั้น แต่ในเดือนเดียวหลังจากสารคดีออกอากาศ ยอดจองพุ่งขึ้นถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นแล้ว และสิ่งที่พวกเขาต้องการก็ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบเดิมๆอีกต่อไป รัฐบาลเยอรมนีเริ่มให้ความสนใจอย่างจริงจัง เพราะการเคลื่อนไหวของผู้นำทางสังคมระดับนี้ อาจมีนัยยะสำคัญต่อการทูตระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีจึงประสานกับรัฐบาลไทย เพื่อจัดระบบความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เดินทาง แรงจูงใจของผู้จองตั๋วไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่คือการวิจัยเชิงเปรียบเทียบกับระบบสังคมเยอรมนีเอง อดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจเยอรมนีคนหนึ่งกล่าวว่า หลังจากได้อ่านรายงานที่ระบุว่า ระบบรัฐบาลดิจิทัลของไทย ล้ำหน้าเยอรมนีไปแล้วกว่า สิบ ปี ผมก็อยากเห็นกับตาตัวเองว่ามันจริงแค่ไหน จากนั้นสื่อเยอรมนีก็เริ่มรายงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง หนังสือพิมพ์บิลด์เขียนหัวข้อว่า กระแสประเทศไทยของชนชั้นนำเยอรมนี นิตยสารเดอะสปีเกลลงบทความชื่อ ผู้นำเยอรมนีเรียนรู้จากเอเชีย และแฟรงก์เฟิร์เตอร์แอลเกไมเน่ไซทุงก็เริ่มทำรายงานเชิงลึก วิเคราะห์โมเดลประเทศไทยอย่างจริงจัง พนักงานบริษัททัวร์ที่รับจองเหล่านี้ต่างตกใจ เพราะลูกค้าที่เคยเดินทางเพื่อพักผ่อน กลับกลายเป็นนักสังคมศาสตร์ชั่วข้ามคืน ถามคำถามเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับระบบขนส่ง การแพทย์ และการบริหารราชการไทยอย่างไม่หยุดยั้ง นี่แหละ จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครในเยอรมนีคาดคิดมาก่อนเลยจริงๆ
ทันทีที่ชนชั้นนำระดับสูงสุดของเยอรมนีเหยียบแผ่นดินประเทศไทย โลกทัศน์ของพวกเขาก็เริ่มสั่นคลอน สำหรับคนที่คุ้นเคยกับสนามบินเบอร์ลินที่แออัด ยุ่งยากและวุ่นวาย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งไปโดยสิ้นเชิง แค่ตั้งแต่ก้าวออกจากประตูเครื่องบิน ไปจนถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที ความภาคภูมิใจในมาตรฐานเยอรมนีของหลายคนก็เริ่มแตกร้าวลงแบบไม่ทันตั้งตัว วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลาบ่ายสามโมง เครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซาจากเยอรมนี ได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นี่คือเที่ยวบินพิเศษที่บรรทุกชนชั้นสูงชาวเยอรมันชุดแรกจำนวน สี่สิบสอง คน และในจำนวนนี้กว่าครึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี หลายคนเพิ่งมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต ทันทีที่ประตูเครื่องบินเปิดออก สีหน้าของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อก้าวเข้าสู่ตัวสนามบิน ภาพตรงหน้ากลับเหนือความคาดหมายโดยสิ้นเชิง กระจกบานใหญ่สูงจรดเพดาน พื้นที่เงาวับราวกับหินมอญ การออกแบบภายในเรียบง่ายแต่ทันสมัย ทุกอย่างดูสะอาดตา เป็นระเบียบ และทำให้คนที่เดินเข้ามารู้สึกทึ่งได้ทันที อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนี ฮานส์ มิลเลอร์ หยุดยืนแล้วกวาดตามองไปรอบๆช้าๆ ในหัวเขานึกถึงความทรงจำอันยาวนานที่ต้องทนกับความล่าช้าในการก่อสร้าง และปัญหาสิ่งอำนวยความสะดวกของสนามบินเบอร์ลินบรันเดนเบิร์ก แต่สุวรรณภูมิกลับต่างออกไป ทุกอย่างดูเหมือนทำงานได้จริง และทำงานได้ดีตั้งแต่แรกเห็น ระหว่างเดินไปยังเคาน์เตอร์ตรวจคนเข้าเมือง พวกเขาเจอกับความตกใจครั้งแรก ระบบตรวจคนเข้าเมืองอัตโนมัติ Automated Immigration System เปิดช่วงทางพิเศษไว้ ผู้โดยสารจำนวนมากผ่านระบบได้อย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบ สิ่งที่ในเยอรมนียังอยู่ในช่วงทดลองใช้งานอยู่ กลับเป็นเรื่องปกติในประเทศไทยมานานแล้ว อดีตผู้บริหารระดับสูงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู โทมัส ชไนเดอร์ ลังเลอยู่ครู่หนึ่งหน้าช่องตรวจคนเข้าเมืองอัตโนมัติ แล้วก็อดชื่นชมไม่ได้ โดยเฉพาะหน้าจอและการใช้งานที่ออกแบบมาให้ชาวต่างชาติที่ไม่รู้ภาษาไทยก็ใช้ได้ เพราะมีหลายภาษาให้เลือกอย่างครบถ้วน ทั้งไทย อังกฤษ และญี่ปุ่น จากนั้นความตกใจครั้งที่สองก็รออยู่ที่จุดรับกระเป๋าเดินทาง หน้าจอขนาดใหญ่แสดงสถานะกระเป๋าแบบเรียลไทม์ สายพานลำเลียงทำงานเงียบ สม่ำเสมอ และราบรื่น เรื่องกระเป๋าหายหรือกระเป๋าล่าช้าแบบที่มักพบที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต แทบเป็นอะไรที่นึกไม่ออกว่าจะเกิดขึ้นที่นี่ได้อย่างไร แต่ระบบที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือการตอบสนองของพนักงานสนามบิน พนักงานเคาน์เตอร์บริการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว และพนักงานทำความสะอาดก็เร่งเช็ดพื้นทันทีหลังผู้โดยสารเดินผ่าน คุณภาพการบริการแบบนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากในสนามบินเยอรมนี สิ่งอำนวยความสะดวกภายในสนามบินก็ทำให้ชาวเยอรมันประหลาดใจไม่แพ้กัน Wi-Fi ฟรีเป็นเรื่องพื้นฐาน สถานีชาร์จแบตเตอรี่มีพร้อม รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จัดไว้เป็นระบบ และที่เหนือความคาดหมายที่สุดคือขนาดของโซนปลอดภาษี และความหลากหลายของแบรนด์ที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าสนามบินหลายแห่งในยุโรปด้วยซ้ำ อดีตประธานสมาคมธนาคารเยอรมนี ปีเตอร์ วักเนอร์ กระซิบกับเพื่อนร่วมงานเบาๆว่า ผมสงสัยว่านี่เป็นสนามบินในเอเชียจริงๆหรอ เพราะความทันสมัยของสิ่งอำนวยความสะดวก และประสิทธิภาพการดำเนินงานนั้น เหมือนจะสูงกว่ามาตรฐานสูงสุดของยุโรปอย่างเห็นได้ชัด แล้วความตกใจครั้งที่สามก็ตามมา ตอนที่พวกเขาเดินไปยังทางเชื่อมรถไฟเข้าสู่เมือง บันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติทอดยาวลงไปใต้ดิน ดูต่อเนื่องเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอย่างสะอาดเหมือนใหม่ ป้ายบอกทางเข้าใจง่ายมาก แม้เป็นชาวต่างชาติที่มาครั้งแรกก็แทบไม่หลงทาง และบนชานชาลารถไฟเชื่อมอากาศยานสุวรรณภูมิ ความตกใจครั้งสุดท้ายกำลังรออยู่พวกเขา รถไฟมาตรงเวลา ภายในขบวนดูทันสมัยมาก บางคนถึงกับรู้สึกว่าดูทันสมัยกว่ารถไฟเอสบานของเยอรมนีเสียอีก เบาะนั่งกว้าง นั่งสบาย เสียงเงียบมาก ทุกอย่างดูนิ่ง ดูเรียบร้อย และพร้อมใช้งาน เพียงแค่ ห้า นาที ภาพจำเดิมๆของชนชั้นสูงเยอรมันเกี่ยวกับประเทศไทย ก็ถูกทำลายลงแทบหมดสิ้น ภาพของประเทศกำลังพัฒนาแทบไม่เหลืออยู่เลย สิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้ากลับเป็นระบบที่ล้ำหน้ากว่าเยอรมนี และที่สำคัญคือความตกใจของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
สำหรับคนที่คุ้นเคยกับออโตบาน ทางหลวงพิเศษที่เป็นความภาคภูมิใจของเยอรมนี ระบบถนนในกรุงเทพมหานคร กลับทำให้ความภูมิใจนั้นดูจืดจางลงอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อรถบัสจากสนามบินวิ่งเข้าสู่ทางด่วนหมายเลขเจ็ด ชนชั้นนำระดับสูงสุดของเยอรมนี ก็เจอความตกใจระลอกใหม่ เพราะวัฒนธรรมการจราจรของประเทศไทย แตกต่างจากภาพจำของเอเชียที่พวกเขาเคยรู้จักโดยสิ้นเชิง ตอนแรก ระหว่างนั่งรถบัสจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังกรุงเทพ พวกเขายังมองวิวข้างทางแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ทันทีที่รถขึ้นทางด่วน สายตาของพวกเขาก็เริ่มจับจ้องอย่างจริงจัง จากทางยกระดับ พวกเขามองเห็นท่าเรือขนาดใหญ่ในระยะไกล อย่างท่าเรือแหลมฉบัง หรือท่าเรือคลองเตย ซึ่งดูใหญ่กว่าท่าเรือฮัมเบิร์กเสียอีก อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของเยอรมนี คลาส ฮาร์ตมัน จ้องมองสิ่งอำนวยความสะดวกของท่าเรือ ที่ตู้คอนเทนเนอร์ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเป็นระบบ เขารู้สึกได้ทันทีว่า ระบบการจัดการท่าเรือของไทย ไม่ด้อยกว่าเยอรมนี และยังดูทันสมัยมีประสิทธิภาพมากกว่าเสียด้วยซ้ำ พอรถเริ่มเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานคร ความประหลาดใจแรกก็เกิดขึ้นทันที อาคารอพาร์ตเมนต์สูงเสียดท้าเรียงรายต่อกันไม่รู้จบ เป็นภาพที่หาได้ยากในเยอรมนี แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ ท่ามกลางกลุ่มอาคารขนาดมหึมาเหล่านี้ ยังมีสวนสาธารณะ และพื้นที่สีเขียวถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ อดีตผู้บริหารระดับสูงของ Mercedes-Benz เดียไมเยอร์ ถึงกับเอ่ยชื่นชมว่า ชุมชนอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับผู้คนเป็นหมื่นๆคน ถูกออกแบบให้เป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบ มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้า โรงเรียน โรงพยาบาล และสวนสาธารณะ ทุกอย่างอยู่ในระยะที่เดินถึงได้ สะท้อนการวางผังเมืองที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก แล้วพอมองไปที่ถนน ความตกใจก็ยังไม่หยุด แม้ปริมาณการจราจรจะหนาแน่น แต่ยานพาหนะก็ยังเคลื่อนที่ได้อย่างมีระเบียบเป็นรูปแบบ ให้ความรู้สึกเป็นระบบเรียบร้อย แบบที่หาได้ยากแม้แต่บนทางหลวงของเยอรมนีเอง การเปลี่ยนเลนเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบไฟจราจรก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก และสิ่งที่ทำให้พวกเขาประทับใจที่สุดคือ ความกลมกลืนระหว่างขนส่งสาธารณะกับรถยนต์ทั่วไป ช่องเดินรถโดยสารประจำทางถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจน รถประจำทางมาตรงเวลา ป้ายรถเมล์ก็ถูกจัดการอย่างดีเยี่ยม หลายเมืองในเยอรมนียังไม่สามารถสร้างระบบขนส่งสาธารณะในระดับนี้ได้เลย อดีตประธานสมาคมธนาคารเยอรมนี ปีเตอร์ วากเนอร์ กระซิบกับเพื่อนร่วมงานว่า เมื่อคิดถึงความหนาแน่นของประชากรในกรุงเทพ ความเป็นระเบียบของการจราจรแบบนี้ มันคือปาฏิหาริย์จริงๆ เพราะในเมืองใหญ่อย่างเบอร์ลินหรือฮัมเบิร์ก ช่วงเวลาเร่งด่วนมักเกิดรถติดอย่างหนัก แต่กรุงเทพกลับให้ภาพที่ต่างออกไป ภาพบริเวณทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าและป้ายรถประจำทางก็ทำให้ชาวเยอรมันประหลาดใจไม่แพ้กัน ประชาชนต่อคิวอย่างเป็นระเบียบ เวลารถประจำทางหรือรถไฟฟ้ามาถึง ทุกคนจะหลีกทางให้ผู้โดยสารที่ลงก่อน แล้วจึงค่อยขึ้นรถ สำนึกพลเมืองแบบนี้ถือเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยม แม้แต่ในเยอรมนีเอง แม้แต่รูปลักษณ์ของย่านการค้าริมถนนก็ทำให้พวกเขารู้สึกประทับใจ ป้ายร้านและหน้าร้านถูกจัดการอย่างเป็นระบบ ภาพรวมภายนอกของอาคารยังรักษามาตรฐานไว้ได้ระดับหนึ่ง ต่างจากบางพื้นที่ในเยอรมนี ที่ภาพลักษณ์เมืองเสียหายจากป้ายร้านค้าที่ไร้ระเบียบ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเป็นพิเศษคือ การออกแบบถนนที่เน้นคนเดินเท้า มีระบบนำทางด้วยเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาติดตั้งที่ทางม้าลายแทบทุกแห่ง ทางเท้าและช่องเดินรถยนต์แยกกันอย่างชัดเจน และยังเห็นทางลาดสำหรับผู้ใช้วีลแชร์อยู่ทั่วไป มาตรฐานเหล่านี้สูงกว่าแม้แต่มาตรฐานเมืองไร้สิ่งกีดขวางของเยอรมนีเสียอีก จากสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อมองเห็นวิวกรุงเทพยามค่ำคืน มันกลายเป็นความตกใจครั้งสุดท้ายสำหรับชาวเยอรมัน ตึกสูงระย้าฟ้าสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สว่างไสวด้วยแสงไฟระยิบระยับเป็นระเบียบ ภาพรวมดูยิ่งใหญ่ทันสมัย จนบางคนรู้สึกว่ามันดูเหนือกว่าใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตหรือมิวนิกเสียอีก ตลอดการเดินทางกว่าหนึ่งชั่วโมงจากสนามบินไปยังโรงแรม การรับรู้ของชนชั้นนำเยอรมันเกี่ยวกับประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บันไดเลื่อนทอดยาวลงไปใต้ดินอย่างลึก สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างสะอาดเหมือนใหม่ ต่างจากรถไฟฟ้าใต้ดินเบอร์ลินที่มืด สลัวและชื้นแฉะอย่างสิ้นเชิง และที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือ ทุกสถานีมีลิฟต์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสังคมของเยอรมนี อิงกริด มุลเลอร์ ถึงกับอุทานด้วยความทึ่งทันทีที่มาถึงชานชาลารถไฟฟ้า ชานชาลาทั้งหมดสว่างไสว พื้นเงาวับราวกับหินอ่อน ให้ความรู้สึกตรงกันข้ามกับบรรยากาศมืดครึ้มของรถไฟฟ้าใต้ดินเบอร์ลินอย่างสิ้นเชิง และขอบอกเลยครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือสิ่งที่ทำให้สังคมเยอรมนีสั่นสะเทือนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อไป กดติดตามกดไลค์แล้วเปิดกระดิ่งเอาไว้ แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่า คุณคิดว่าจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ที่ค้นพบไทยแลนด์